ชี้แจงแล้ว เกรท วรินทรถูกโยงแรงพระเอกกแทงข้างหลัง อาร์ต พศุตม์ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นักแสดงหนุ่มอาร์ต พศุตม์ได้ออกมาแฉเรื่องราวว่าเมื่อ 17 ปีก่อน ตนเองเคยถูกเพื่อนดาราหักหลังคอยขัดแข้งขัดขาซึ่งเจ้าตัวไม่ได้บอกว่าเป็นใคร แต่มีคนโยงไปที่พระเอกก ทำให้มีชื่อของพระเอกดังเกรท วรินทรติดโผด้วย ล่าสุดเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2566 เกรท วรินทรได้ออกมาชี้แจงโดยยืนยันว่าไม่ใช่ผมแน่นอน ประเด็นที่อาร์ต พศุตม์ออกมาพูดถึงเรื่องเพื่อนแท่งข้างหลังคนก็โยงมาที่เรา เกรท วรินทรจริงๆไม่ใช่ผมแน่นอนแต่ว่าก็เห็นข่าวนี้คนส่งมาให้ดูบ้าง และผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าพี่อาร์ตไม่ได้หมายถึงผมแล้วก็จริงๆก็ไม่ใช่ผมจริงๆ เพราะผมไม่มีลักษณะการกระทำแบบนั้นแน่นอน อย่างที่เขาออกมาบอกว่าเป็นรุ่นเดียวกันในวงการ เกรท วรินทรพี่อาร์ตเป็นรุ่นพี่ผมนิดหน่อย แต่ว่าพี่อาร์ตเข้าวงการมาก่อนผม แล้วก็ได้เจอกับพี่อาร์ตตามงานช่องไม่ได้มีประเด็นอะไร เขายกหูมาหาเราส่วนตัวไหม เกรท วรินทรไม่มีครับ เคยร่วมงานหรือเล่นละครด้วยกันไหม เกรท วรินทรส่วนใหญ่เป็นงานรวมๆของช่องมากกว่า แต่งานที่ร่วมกับพี่อาร์ตเลยยังไม่เคยครับ เรื่องนี้กระทบความเสียหายต่อเรายังไงบ้าง เกรท วรินทรไม่มีนะ คือถ้ามีโอกาสก็ได้พูดจริงๆแล้วคนก็อาจจะคิดไปไกล อาจจะมีเราบ้าง เพราะว่าเป็นกอไก่อาจจะมาถึงเรา แต่ก็ดีที่ได้พูดว่าไม่ใช่เราการเดาของคนในโซเชียล ผมว่ามันก็ทำให้คุณสามารถเข้าใจผิดได้ อย่างถ้าคนอ่านข่าวสัก100 คนแล้วเขาไม่ได้เห็นผมพูดในวันนี้ อาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นผมได้มีโอกาสก็ได้บอกเขาว่าไม่ใช่ผมแน่นอน เครียดไหมข่าวแรงเหมือนกัน เกรท วรินทรคือจริงๆไม่เครียดเลยครับ เราได้เคลียร์กันไหมพอเป็นข่าว เกรท วรินทรจะเคลียร์อะไรคือไม่ค่อยได้เจอพี่อาร์ตแล้วไม่ได้มีงานได้ร่วมกัน แต่ก็เห็นเขาขายหมูกรอบในโซเชียลอยู่ หลังจากนั้นไม่นานทางด้านอาร์ต พศุตม์ก็ได้เคลื่อนไหวทันทีหลังมีคนโยงไปหาอีกฝ่าย โดยการแชร์บทสัมภาษณ์ของหนุ่มเกรทพร้อมกับโพสต์ข้อความว่า เพิ่งเห็นว่าคนโยงไปหาน้องเกรทแต่ไม่ใช่น้องเกรทนะครับน้องนิสัยดีมากเจอผมทุกครั้งไหว้ผมทุกครั้ง น้องเกรทน่ารักครับอย่าโยนอะไรแย่ไปให้น้องครับส่วนเป็นใครนั้นน่าคิดครับ คนที่คุณก็รู้ว่าใครอันนี้ต้องขอโทษน้องด้วยถ้าให้คนเดาไปหาน้องๆเขาแมนพอ น้องเขาโดนสอนมาดีจากครอบครัวเขาไม่ปากดีแบบนั้นหรอกครับไว้ส่งหมูกรอบไปให้ทานนะคะบก